ได้ดังใจคิด ชื่อพงษ์สิทธิ์กลับคล้าย นี่แหละลูกผู้ชาย ทุกคนเรียกง่ายใช้คล่อง ยึดมั่นคุณธรรม
ชุมชนคิด เทศบาลทำ สู่การพัฒนา ลานสกาอย่างยั่งยืน กลุ่มรักและพัฒนาลานสกา นำโดย นายกเบอร์ 3 พงษ์สิทธิ์ กลับคล้าย ลานสกาน่าอยู่ ผู้คนน่ารัก ลานสกาคึกคัก เพราะมีหลักมีฐาน หลักสี่หลักคือ หลัก 4R อากาศดี อาหารดี อารมณ์ดี อายุยืน และมีสี่ฐานที่สำคัญคือ ฐานทรัพยากรสิ่งแวดล้อม ใส่ใจในการฟื้นฟูคู่การอนุรักษ์ ให้ลานสการ่มรื่นชื่นใจ ฐานเศรษฐกิจทั้งด้านอาหารและโภชนาการที่อยู่อาศัย ภายใต้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ระดับครัวเรือน จนถึงระดับชุมชน ฐานศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี สืบสานและมีการอนุรักษ์ศิลปะมรดกท้องถิ่นให้อยู่คู่ลูกคู่หลาน ได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้เป็นตัวอย่างที่ดี ฐานกีฬาและสุขภาวะชุมชน เน้นเสริมสร้างความปลอดภัย ทั้งโครงสร้างพื้นฐาน กิจกรรมนันทนาการ และระบบสุขภาวะชุมชน อย่างมีส่วนร่วม เดินมาแล้วและก้าวต่อไป เราเดินไปด้วยกัน คัดสรรสิ่งที่ดี มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ต่อส่วนรวม เกิดประโยชน์ต่อการสร้างสรรค์ความเป็นอยู่ดี มีฐานะให้เกิดขึ้นแก่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลลานสกาสืบต่อไป ให้พงษ์สิทธิ์ กลับคล้าย เบอร์ 3 หมายเลข 3 ได้กลับมารับใช้พี่น้องประชาชนต่อไป เลือกผู้บริหารผู้มีใจ มีปัญญา เพื่อการพัฒนาเทศบาลตำบลลานสกาอย่างยั่งยืน เลือกนายกกาเบอร์ 3 ให้พงษ์สิทธิ์ กลับคล้าย ได้กลับมารับใช้พี่น้องเหมือนเดิม พร้อมทีมงานผู้สมัคร สท. ทั้งสองเขตคือ เขต 1 เบอร์ 13 เบอร์ 14 และเบอร์ 15 เบอร์ 13 นางสุวรรณา โกศลคุณาภรณ์ เบอร์ 14 นายเรวัต ศิลปภักดี เบอร์ 15 นางสาวสานิปรี หรือตูน ยังวัดหลวง และเขต 2 ได้แก่เบอร์ 13 เบอร์ 14 เบอร์ 15 เบอร์ 16 และเบอร์ 17 เบอร์ 13 นายชนะสถานสัตย์ เบอร์ 14 นายก้องจิตบำเพ็ญ เบอร์ 15 นายธนากรเนาสุวรรณ เบอร์ 16 นางกิมเจียงแซ่ด่าน เบอร์ 17 ร้อยตำรวจตรีประจวบจิตสำรวย เลือกนายก เลือกพงษ์สิทธิ์กลับคล้าย หมายเลข 3 เบอร์เดียว เลือกสทเลือกยกทีม โปรดเลือกยกทีม เขต 1 เบอร์ 13 14 15 เขต 2 เบอร์ 13 14 15 16 และ 17 ให้ครบทั้ง 8 คนทั้ง 8 คน ทีมบริหารประกอบด้วย นายพงษ์สิทธิ์กลับคล้าย ผู้สมัครนายกเทศมนตรี พันตำรวจโทพิสารศรีพฤกษ์ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี อาจารย์สุธารมหานุมาตรรองนายกคนที่ 1 นางสาวสิริพรนวาดรองนายกคนที่ 2 และนายทวีเนาสุวรรณเลขานุการนายกเทศมนตรี วันอาทิตย์ที่ 15 กรกฎาคม 2555 วันเวลาแห่งการเลือกตั้ง ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาอย่าลืม 15 กรกฎาคมคือเวลากำหนดอนาคตของเทศบาล ชาวตำบลลานสกา ท้องถิ่นก้าวไกล ประชาธิปไตยก้าวหน้า เทศบาลจะพัฒนาต้องเลือกและกาคนดี มีอุดมการณ์รู้งาน รู้การ เข้าไปทำหน้าที่ คนดีมีคุณธรรมนำความรู้ พร้อมเชิดชูวิถีชน คนสร้างสรรค์ เห็นคุณค่าทั้งหญิงชายในเทศบาล รู้ประสานบริหารดีมีวินัย คนดีคือพงษ์สิทธิ์คือเบอร์ 3 ผู้ดีงามรวดเร็วไม่เหลวไหล เรียกง่ายใช้คล่องมองการไกล คนทั่วไปเรียกพงษ์สิทธิ์คิดการดี ผลักดันการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ เป็นที่ทราบชื่อลานสกาสง่าศรีกลยุทธ์เฉียบขาดเมืองอากาศดี ทุกที่โจทย์ขานถึงลานสกา ประสานราช เสริมรัฐประกาศก้อง เชิญพี่น้องทั่วทิศจิตอาสา เลือกนายกชูคำนำลานสกา เข้าคูหา กาเบอร์ 3 สวยงามจริง เบอร์ 3 เลือกเป็นนายกเทศมนตรี นายกโปรดเลือกเบอร์ 3 กาเบอร์ 3 เบอร์ 3 แน่นอน แน่ใจ แน่จริง ไม่ทอดทิ้งประชาชน ขวัญใจชาวลานสกาคือ ผู้นำท้องถิ่น ผู้มากด้วยกัลยาณมิตร พงษ์สิทธิ์กลับคล้าย
ดังใจคิดชื่อพงษ์สิทธิ์กลับคล้ายนี่แหละลูกผู้ชายทุกคนเรียกง่ายใช้ คล่อง ยึดมั่นคุณธรรมจริยธรรมนะพี่น้อง ซื่อสัตย์จริงใจไม่ว่าเรื่องใดแคล้วคล่อง หัวใจจับจ้องคอยสอดส่องงานพัฒนา ผลักดันเต็มที่อากาศดีที่ลานสกา สมเป็นนักพัฒนาที่ชาวประชาเชื่อมัน เทศบาลก้าวไกลที่ใครต่อใครรู้กัน พงษ์สิทธิ์กลับคล้ายผลงานมากมายมีรางวัลสร้างสรรค์สังคมเท่าทันพงษ์สิทธิ์เรานั้นทำดี พัฒนาขั้นเด็ดสมดังเพชรเจียรนัย ไม่ว่า ใครๆต่างเข้าใจ รู้ดี อีกอย่างสืบสานนั้นคืองานประเพณี งานมังคุดหวานที่เรื่องลือกันทุกปีเดือน10สงกรานต์เข้าทีนี่แหละของดี ลานสกาชื่อว่าพงษ์สิทธิ์ผู้นำจิตอาสา เป็นขวัญใจลานสกาทุกคนเรียกหา รู้ใจ เทศบาลในฝันพงษ์สิทธิ์นั้นทำได้ เรื่องแก้ปัญหาไม่เคยชักช้า ลวดลายพงษ์สิทธิ์มีแต่ให้ นี่แหละหัวใจชาว ประชา
ชุมชนคิด เทศบาลทำสู่การพัฒนา ลานสกาอย่างยั่งยืน กลุ่มรักและพัฒนาลานสกา นำโดย นายกเบอร์ 3 พงษ์สิทธิ์กลับคล้าย ลานสกาน่าอยู่ ผู้คนน่ารัก ลานสกาคึกคัก เพราะมีหลักมีฐาน หลักสี่หลักคือ หลัก 4R อากาศดี อาหารดี อารมณ์ดี อายุยืน และมีสี่ฐานที่สำคัญคือ ฐานทรัพยากรสิ่งแวดล้อม ใส่ใจในการฟื้นฟูคู่การอนุรักษ์ ให้ลานสการ่มรื่นชื่นใจ ฐานเศรษฐกิจทั้งด้านอาหารและโภชนาการที่อยู่อาศัย ภายใต้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ระดับครัวเรือน จนถึงระดับชุมชน ฐานศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี สืบสานและมีการอนุรักษ์ศิลปะมรดกท้องถิ่นให้อยู่คู่ลูกคู่หลาน ได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้เป็นตัวอย่างที่ดี ฐานกีฬาและสุขภาวะชุมชน เน้นเสริมสร้างความปลอดภัย ทั้งโครงสร้างพื้นฐาน กิจกรรมนันทนาการ และระบบสุขภาวะชุมชน อย่างมีส่วนร่วม เดินมาแล้วและก้าวต่อไป เราเดินไปด้วยกัน คัดสรรสิ่งที่ดี มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ต่อส่วนรวม เกิดประโยชน์ต่อการสร้างสรรค์ ความเป็นอยู่ดี มีฐานะให้เกิดขึ้นแก่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลลานสกาสืบต่อไป ให้พงษ์สิทธิ์กลับคล้าย เบอร์ 3 หมายเลข 3 ได้กลับมารับใช้พี่น้องประชาชนต่อไป เลือกผู้บริหารผู้มีใจ มีปัญญา เพื่อการพัฒนาเทศบาลตำบลลานสกาอย่างยั่งยืน เลือกนายกกาเบอร์ 3 ให้พงษ์สิทธิ์กลับคล้าย ได้กลับมารับใช้พี่น้องเหมือนเดิม พร้อมทีมงานผู้สมัครสท.ทั้งสองเขตคือ เขต 1 เบอร์ 13 เบอร์ 14 และเบอร์ 15 เบอร์ 13 นางสุวรรณา โกศลคุณาภรณ์ เบอร์ 14 นายเรวัต ศิลปภักดี เบอร์ 15 นางสาวสานิปรี หรือตูน ยังวัดหลวง และเขต 2 ได้แก่เบอร์ 13 เบอร์ 14 เบอร์ 15 เบอร์ 16 และเบอร์ 17 เบอร์ 13 นายชนะ สถานสัตย์ เบอร์ 14 นายก้อง จิตบำเภอ เบอร์ 15 นายธนากร เนาสุวรรณ เบอร์ 16 นางกิมเจียง แซ่ด่าน เบอร์ 17 ร้อยตำรวจตรีประจวบ จิตสำรวย เลือกนายก เลือกพงษ์สิทธิ์กลับคล้าย หมายเลข 3 เบอร์เดียว เลือกสท. เลือกยกทีม โปรดเลือกยกทีม เขต 1 เบอร์ 13 14 15 เขต 2 เบอร์ 13 14 15 16 และ 17 ให้ครบทั้ง 8 คน ทั้ง 8 คน ทีมบริหารประกอบด้วยนายพงษ์สิทธิ์กลับคล้ายผู้สมัครนายกเทศมนตรี พันตำรวจโทพิสารศรีพฤกษ์ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีอาจารย์สุธารมหานุมาตรรองนายกคนที่1นางสาวสิริพรนวาทรองนายกคนที่2และนายทวีเนาสุวรรณเลขานุการนายกเทศมนตรีวันอาทิตย์ที่ 15 กรกฎาคม 2555 วันเวลาแห่งการเลือกตั้งตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาอย่าลืม 15 กรกฎาคมคือเวลากำหนดอนาคตของเทศบาลชาวตำบลลานสกาท้องถิ่นก้าวไกลประชาธิปไตยก้าวหน้าเทศบาลจะพัฒนาต้องเลือกและกาคนดี มีอุดมการณ์รู้งานรู้การเข้าไปทำหน้าที่ คนดีมีคุณธรรมนำความรู้ พร้อมเชิดชูวิถีชนคนสร้างสรรค์ เห็นคุณค่าทั้งหญิงชายในเทศบาล รู้ประสานบริหารดีมีวินัยคนดีคือพงษ์สิทธิ์คือเบอร์ 3ผู้ดีงามรวดเร็วไม่เหลวไหลเรียกง่ายใช้คล่องมองการไกลคนทั่วไปเรียกพงษ์สิทธิ์คิดการดี ผลักดันการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพเป็นที่ทราบชื่อลานสกาสง่าศรีกลยุทธ์เฉียบขาดเมืองอากาศดีทุกที่โจทย์ขานถึงลานสกา ประสานราชเสริมรัฐประกาศก้อง เชิญพี่น้องทั่วทิศจิตอาสา เลือกนายกชูคำนำลานสกา เข้าคูหา กาเบอร์ 3สวยงามจริง เบอร์ 3เลือกเป็นนายกเทศมนตรีนายกโปรดเลือกเบอร์ 3กาเบอร์ 3เบอร์ 3แน่นอนแน่ใจแน่จริงไม่ทอดทิ้งประชาชนขวัญใจชาวลานสกาคือผู้นำท้องถิ่นผู้มากด้วยกัลยาณมิตรพงษ์สิทธิ์กลับคล้าย
พัฒนาขั้นเด็ดสมดังเพชรเจียรนัย ไม่ว่าใครๆต่างเข้าใจรู้ดี อีกอย่างสืบสานนั้นคืองานประเพณี งานมังคุดหวานที่เลื่องลือกันทุกปี เดือน 10 สงกรานต์เข้าที นี่แหละของดีลานสกา ชื่อว่าพงษ์สิทธิ์ ผู้นำจิตอาสา เป็นขวัญใจลานสกา ทุกคนเรียกหารู้ใจ เทศบาลในฝัน พงษ์สิทธิ์นั้นทำได้ เรื่องแก้ปัญหาไม่เคยชักช้าลวดลาย พงษ์สิทธิ์มีแต่ให้ นี่แหละหัวใจชาวประชา